สวัสดีค่ะ นักเรียนครูชื่อครูไมค์วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องสมบัติของคลื่น ซึ่งสมบัติของคลื่นน้ำข้อที่หนึ่งคือเรื่องการสะท้อนของคลื่นน้ำ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองเราไปทำความรู้จักกับสมบัติของคลื่น ทั้งสี่สมบัติกันก่อนนะคะ หนึ่ง การสะท้อน reflection เมื่อคลื่นน้ำเคลื่อนที่ไปเจอสิ่งกีดขวาง คลื่นจะสะท้อนกลับเหมือนลูกบอลกระทบกำแพง ทิศทางของคลื่นตกกระทบและคลื่นสะท้อนจะทำมุมเท่ากัน สอง การหักเห refraction การหักเหเกิดขึ้นเมื่อคลื่นน้ำเคลื่อนที่จากพื้นที่ลึกไปยังพื้นที่ตื้น ความเร็วคลื่นจะเปลี่ยนทำให้ทิศทางของคลื่นเบนไปจากเดิม สาม การเลี้ยวเบน diffraction การเลี้ยวเบนเกิดขึ้นเมื่อคลื่นน้ำผ่านช่องแคบหรือเลี้ยวผ่านมุม คลื่นจะกระจายตัวออกไปด้านหลังสิ่งกีดขวาง สี่ การแทรกสอด interference การแทรกสอดเกิดขึ้นเมื่อคลื่นน้ำจากสองแหล่งพบกัน คลื่นอาจเสริมกันให้สูงขึ้นหรือหักล้างกันให้ต่ำลงเกิดเป็นลวดลายเป็นช่วงๆเมื่อนักเรียนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสมบัติของคลื่นทั้งสี่ข้อแล้ว วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการสะท้อนของคลื่นน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโออธิบายขั้นตอนการทดลองกันเลยค่ะ
การทดลองการสะท้อนของคลื่นน้ำ จุดประสงค์การทดลอง เพื่อศึกษาสมบัติการสะท้อนของคลื่นน้ำ อุปกรณ์การทดลอง ชุดถาดคลื่นประกอบด้วย โคมไฟใช้เป็นแหล่งกำเนิดแสง ถาดคลื่น มอเตอร์ คานอลูมิเนียมใช้เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นหน้าตรง ปุ่มกำเนิดคลื่นใช้เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นหน้าวงกลม ฉากรับภาพ โปรแทรกเตอร์ครึ่งวงกลม ไม้บรรทัด ดินสอ วิธีการทดลอง ใส่น้ำลงในถาดคลื่น ปรับคานอลูมิเนียมให้สัมผัสกับผิวน้ำ และเปิดสวิตช์เพื่อทำให้มอเตอร์หมุน และปรับความถี่ให้เหมาะสม เพื่อทำให้เกิดคลื่นหน้าตรง ลากเส้นตรงและเส้นตรงทำมุม สามสิบ องศา กับเส้นตรงเส้นแรกบนกระดาษขาว แล้วนำไปวางบนฉากรับภาพ ให้แนวหน้าคลื่นขนานกับเส้นตรงนั้น วางแผ่นกั้นบนถาดคลื่น โดยให้เงาของแผ่นกั้นอยู่ในแนวเส้นตรงที่ทำมุม สามสิบ องศา ลากแนวหน้าคลื่นสะท้อนบนฉากรับภาพ และวัดมุมที่หน้าคลื่นสะท้อนทำกับแผ่นกั้น ทดลองซ้ำ โดยเปลี่ยนมุมเป็น สี่สิบห้า และ หกสิบ องศาตามลำดับ การศึกษาสมบัติการสะท้อนของคลื่นน้ำ จะใช้แผ่นกั้นคลื่นกับชุดถาดคลื่น
ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำการทดลอง โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีแล้วเราจะนำผลการทดลองออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในเรื่องของการหักเหของคลื่นน้ำ วันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ